กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมชาวไทยทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผมคนเดิมนะผมอาร์ตในช่อง ART com นะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่เกม Soul Knight นะครับ ก็เรามาตามหัวข้อคลิปนะครับ พอดีว่า Soul Knight นะครับได้ทำการปรับปรุงเจ้าหมัด One Punch Man หรือหมัดไซตามะนั่นเองครับ โดยปกติแต่ก่อนเนี่ยเมื่อเวลาการชาร์จเสร็จนะครับ มันจะเป็นอาวุธที่ค่อนข้างที่จะ อ่อนด้อยมากนะครับ มันแทบไร้ประโยชน์เลยนะครับ แต่พอแผ่นใหม่เนี่ยมันอัปเดตใหม่นะครับดูนะครับว่าความสามารถมันคืออะไรครับ อันนี้คือต่อยปกตินะครับ แต่พอเรากดชาร์จไปสักพักหนึ่งครับ มันจะมีหมัดแบบนี้แล้วก็ ทั้งหมดกี่หมัดดูนับดูครับว่า นี่ครับ6หมัดนะครับ แล้วก็ ปล่อยออกนะครับ นี่ เป็นอาวุธที่น่าเล่นขึ้นมาทันทีนะผมเห็นผมอึ้งนะว่าตอนแรกแบบว่าทำไมแบบ อาวุธไซตามะถึงน่าเล่นขนาดนี้นะครับ นี่ดูนะครับ แล้วคือ damage มันจัดจ้านมากนะครับ เนี่ยนึกสภาพถ้าเกิดว่า คนเล่นนะครับ คนเล่น เจ้าตัว โจมตีครับเยอะๆเนี่ยนะครับ หรือไม่พวกตัว นะครับนักรบ skill 2หรือไม่ก็ โอเคนะครับ นักรบ skill 2ไม่ก็ ตัวเนี่ยครับ skill 2นะคือมันจะเป็นอะไรที่แบบโกงมากๆนะครับ แต่ว่าข้อเสียคืออาวุธนี้มันใช้ mana ค่อนข้างที่จะเปลืองนะครับ นี่ผมใช้ทีหนึ่งก็ ดูดิ mana ไม่พอนะครับ ก็ buff ที่ได้จะเป็น จำเป็นสำหรับตัวนี้ก็น่าจะเป็น buff ของ heal นะครับ heal mana อะไรเงี้ย ครับ แต่ว่ามันก็เล่นยากอยู่นะ ต่อย 1-2 จะเป็นต่อยหมัดเปล่านะครับ เนี่ยแล้วก็ เดี๋ยว เนี่ยคือ mana มันหมดเร็วมากครับท่านผู้ชม เนี่ยผมเล่นแบบ แล้วเงื่อนไขการชาร์จหมัดมันก็จะคือเราต้องต่อย ไปทั้งหมด2ครั้งนะครับเนี่ย2ครั้งแล้วก็ครั้งที่3เนี่ยมันถึงจะชาร์จให้นะครับ อันนี้ผม mana หมดแล้วโอ้ mana หมดเร็วมากครับ นี่ให้ลูกน้องจัดการครับ ผมไม่ไหวละ mana หมดเร็วมากนะครับโอเค นี่ครับโห แต่ส่วนตัวผมว่ามันอาวุธของ One Punch Man อะตอนนี้มันน่าเล่นแล้วนะมันไม่เหมือนแต่ก่อนที่มันเล่น มันเป็นอาวุธที่ค่อนข้างไร้ประโยชน์นะแต่ก่อนอะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ย น่าเล่นมากนะครับ โอเคโอ้ตาย มานาหมดอีกแล้ว โอเคตายเลย โอเคประมาณนี้ครับผมแบบมันตัวหมัด One Punch Man นะครับ เดี๋ยวเราไปลองเล่นดูว่ามันจะเล่นออกเล่นอะไรไหมนะครับ อันนี้ก็ยัง เล่นออกยากกันนะเลย อย่าช้าไปก่อนนะครับ ชาร์จไว้5หมัดนะครับกด skill นะครับ โอ้เนี่ยตาย เรียบร้อยครับผม โอ้ โหแต่ก่อนเนี่ยไม่น่าเล่นนะแต่พอเจอแบบนี้ไปเนี่ยน่าเล่นขึ้นมาทันทีนะ กดชาร์จได้ครับ ชาร์จเป็น6หมัดแล้วก็กด skill หนึ่ง หมัดเอาจริง ไซตามะนะครับกับ skill นักรบ skill 2ที่เพิ่ม การโจมตีเป็น3ทางนะครับโอ้โห จบสิ้น เพิ่งได้ buff อันนี้มา ผมหาเป็น buff mana ก่อนนะครับ เนี่ย ตายแล้วโอ้โห ไม่ไหว แต่ส่วนตัวมันน่าเล่นกลับมาคืนนะครับไม่เป็นไรครับก็ประมาณนี้ครับผมนะครับก็ลองไปเล่นดูได้นะครับ ก็คือถ้าจะเล่นจริงก็ เปลี่ยนจากสัตว์เลี้ยงเนี่ย เป็นจากตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับเป็นสัตว์เลี้ยงฮิวไม่ก็สัตว์เลี้ยงชาร์จเร็วอะไรเงี้ย <coughs> ถึงจะน่าเล่นนะครับ ประมาณนั้นเองนะครับ ก็คลิปนี้บ๊ายบายครับคลิปหน้าเจอกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ทำเพจ Facebook ด้วยนะครับก็ไปติดตามได้นะครับทั้งเฟซจริงเฟซลองรวมถึงกลุ่มของโซไนท์นะครับแล้วก็มีช่องทางผ่าน Discord ด้วยนะครับก็ไปติดตามรับชมข่าวสารดีๆกันได้ภายในกลุ่มนะครับก็ คลิปนี้บ๊ายบายคลิปหน้าไว้เจอกันสวัสดี ครับผม